สบายดีท่านผู้ชมตอนนี้ข้าพเจ้าเนาะมาอยู่ต่อหน้าวัด เว้าง่ายๆเป็นวัดสามปลื้มเนาะข้าพเจ้าสิอ่านประวัติของวัดนี้ให้ก่อนเนาะเพราะว่ามันมีสายสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเนาะพระบางของลาวเนาะที่ตอนนี้พระบางของลาวที่ว่าสถิตอยู่เนาะแขวงหลวงพระบางเนาะสปปลาวเนาะเอาเริ่มอ่านประวัติเนาะวัดจักรวัดจักกะวัดราชวัตรวรมหาวิหาร เป็นพระอารามหลวงสั้นโทสนิทอันวรมิหาวิหารเดิมเป็นวัดโบราณเรียกกันว่าวัดสามปลื้ม ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สามเจ้าพญาบดีเดชาสิงห์สิงห์เสนีได้เริ่มก่อสร้างวัดขึ้นใหม่ทั้งหมดพร้อมกับขุดคูให้น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาไหลเข้ามาถึงสระที่ขุดไว้สำหรับเก็บน้ำเพื่อเอาไว้ใช้จากนั้นได้อาอาราธนาพระสงฆ์จากวัดต่างๆมาจำพรรษาที่วัดและน้อมเกล้าเก้าถวยเป็นพระอารามหลวงเมื่อปีพศสองพันสามร้อยสามร้อยเก้าสิบแปดก็เก้าสิบเก้าหรือสามร้อยหกสิบเก้าเนาะเนาะเด้ออันนี้คือเขาเจ้าเว่าผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยปีนี้นะปีตัวเลขไทยเนาะครับเจ้าอาจจะเว่าผิดเนาะใช้เวลาในการสร้างอ่าหกปีในเวลาต่อมาท่านได้ค้นหาพระบางที่ถูกนำไปซุกซ่อนจนพบอ่าและได้นำมาถวายรัชกาลที่สามซึ่งพระองค์ได้ทรงโปรดเกล้าให้นำมาประดิษฐานไว้ในพระวิหารที่สร้างขึ้นใหม่แต่ต่อมาเมื่อรัชกาลที่สามได้เสด็จมาพระราชทานผ้าพระกฐินที่วัดทรงทักท้วงว่าพระวิหารสูงกว่าพระบูพระอุโบอุโบสถานหลังเดิม เจ้าพญาธิบดีเดชาจึงสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ขึ้นและอุทิศพระอุโบสถหลังเดิมให้เป็นพระวิหารเนาะ วิหาร ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สี่ พระองค์ ได้พระราชทานพระบาง คืนกลับไปประดิษฐานที่หลวงพระบางเนาะในประเทศลาวและทรงโปรดเกล้า อัญเชิญพระพระนาคจากหอพระในพระบรม ราชวังมาประดิษฐานไว้ที่ ในพระวิหารแทนเนาะเอา อันนี้ข้าเจ้าก็สิให้เบิ่ง เนาะวัดสามปลื้มนี้เนาะถึงว่า นี่อันนี้เบิ่งทางนอกเนาะข้างนอกนี่เบิ่งทางในแบบนี้นะ ทางในจะเป็นที่ใครอยากเบิ่งอัน เบิ่งอัน เนาะอยากให้เบิ่งจบ episode กับแม่นข้าพเจ้าได้ได้ลงคลิป ในตัวตัวแล้วผ่านมาเนาะอันนี้ข้าพเจ้าสิเอาแล้วรอบๆให้เบิ่งซื่อ นี่สามปลื้มเนาะ มีพระธาตุเจดีย์ใหญ่สอง สองสององค์เนาะมีพระพุทธรูปอยู่ไหนฮะเนาะเมื่อก่อนละแม่น ละแม่นเพิ่นประดิษฐานเนาะ อาจจะประดิษฐานอยู่สิมเนาะอยู่บริเวณสิมนี่แม่นเพิ่นประดิษฐาน พระพุทธรูปพระบางเด้อพระบางพระพุทธรูปพระบางเป็นพระพุทธรูปของชาวลาวเนาะ เนาะ ต่อก่อนหน้านั้นมันเพิ่นมาประดิษฐ์อยู่นี้หลังจากเพิ่นเพิ่นที่เอามาจากนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ ต่อมาเพิ่นก็เลยเอานำส่งคืนให้ หลวงพระบางเนาะซึ่งตอนนี้ก็ พระบางนั้นสถิตอยู่ อันน่ะนครหลวงพระบาง เนาะ อันสปปลาวเนาะ นี่แหละบ่อนบ่อนที่ว่าเพิ่นประดิษฐ์ไว้ก่อนหน้านี้เนาะพระบางไว้ซิม นี่ล่ะตัวนี้นะเนาะ เอาข้าพเจ้าก็สิให้ท่านผู้ชมได้ อันน่ะทราบ อันน่ะคราวนี้ถ้าอยากเบิ่งตอนจบตอน สมบูรณ์แบบเราไปเบิ่ง เนาะ episode ที่หนึ่งหัน เนาะ อันนี้อันนี้วัดเพิ่น กุฏิเพิ่นต่างๆเนาะ เอาข้าพเจ้าก็สิพายางออกไปข้างนอกเนาะ เนาะให้ท่านผู้ชมได้เห็นหลายๆที่เพิ่นสร้างใหม่ก็มีวัดหั่นน่ะ วัดสร้างเก่าก็มี แล้วประตูโค้งเข้าวัดก็มีเนาะ นี่
มารอเขาปิ้งแน่เลย
นี่ สร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เนาะ อันบอกแปดสิบกับเก้าสิบ แปดสิบเนาะ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ถ้าข้าพเจ้า เว้าผิดเนาะหรือว่าอ่านผิดขอโทษขออภัยนำบรรดาทุกๆคนเด้อโดยเฉพาะแม่นชาวไทยเนาะข้าพเจ้าอ่านตัวเลขอาจจะ วัดจัง นี่ อันนี้เป็นเส้นทางเนาะ อันนี้เป็นสำเพ็งอันนี้ท่านผู้ชมสำเพ็งบอนเพิ่น อันขายเครื่องขายของ แบบราคาถูกแบบเครื่อง แบบเครื่องอันนั้นนะเครื่องขายขายยก เนาะขายยก เนาะ อันนี้ นี่ ห้านเจ้ากรมโปห้านขายยาหน่อยบ่เก่าแก่ที่สุดนี่แหละ ถือว่าห้านขายยาตัวนี้เป็นห้านขายยาที่เก่าแก่ที่สุดนี่บ่ ขายยาพื้นเมืองอะไรนะ ขายยาพื้นเมืองที่เก่าแก่ที่สุด เนาะอันนี้ อ๋อเขาเจ้าก็สิย่างกลับไปพุ่นละเด้อท่านผู้ชมเด้อ กลับไปหาถนน อันน่ะเยาวราชนั่นแหละ เนาะ ย่างทั้งหนทางนี่แหละ ไปย่างสบายเด้อ อันนี้แหละจึงค่อยว่าแม่น วิถีชีวิตของ ของชาวไทยเนาะเห็นบ่จอดทั้งกลาง วิถีชีวิตของชาวไทยที่ว่าเพิ่นต้อง อันน่ะ เพิ่นต้องยืนท่ารถรถเมล์รถประจำทางต่างๆเนาะ นี่นะ อันนี้ค่อยว่า ผู้ใดบ่ได้มามาเห็นตัวจริงก็บ่ฮู้ว่ามันมีความยากหรือว่าความง่ายหรือความเจริญแนวใด ให้วิเคราะห์เอาเองเนาะข้าพเจ้าเจ้าบ่ขอวิเคราะห์ข้าพเจ้าก็มีแต่ถ่าย เอาภาพความจริงให้เบิ่งเท่านั้นเด้อท่านผู้ชม นี่ เอาสิพาย่างไปในตลาดสำเพ็งได้นี่เด้อ ที่ออกนั่นแหละ นี่ เอาเบิ่งไปท่านผู้ชม เบิ่งไปนี่ ขายแบบ อาหารพื้นบ้านต่างๆนี่แหละตลาดสำเพ็งเก่าเด้อ แต่ก่อนเพิ่นว่าเป็นตลาดโบเบ้เก่าบ่อันนี้เนาะว่าเป็น เปลี่ยนตลาดสำเพ็งเขาเจ้าก็บ่ฮู้แน่นอนก็ เพิ่นเว้าเขาก็เว้าจากปากเพิ่น บางเทื่อเพิ่นก็ ห้าสิบห้าสิบให้วิจารณญาณในการรับ ชมแล้วก็รับฟังเนาะบางเทื่อเขาเจ้าอาจจะ เผยแพร่ผิดพลาดก็ขออภัย นำชาวไทยก็ทุกๆคนเนาะที่ว่า เป็นผู้ชม เนาะอันนี้แม่น ถือว่าตลาดสำเพ็ง เนาะ เพิ่นก็มีทั้งหน้าทั้งหน้าติดถนน อัน เยาวราชเพิ่นกำลังมีการ ซ่อมแปลงเฮ็ดใหม่บักงามๆเนาะ ถือว่าเฮือนเก่าเนาะบ้านเก่าตึกเก่า ประมาณสองชั้นนี่แหละเพิ่นก็มาเฮ็ด ใหม่ให้ รักษารูปเดิมแต่ว่าปรับปรุงทาสีเนาะเขาสิว่าภาษาอังกฤษว่า renovation ใหม่ เนาะ นี่ ท่านผู้ชมก็เบิ่งไป เนาะ นี่นะตลาด สำเพ็งนะ
สบายน้องสีไฟลินินจ้า
เด้อขายเครื่องแบบขายเครื่อง ส่ง เนาะขายเครื่องส่งแบบเครื่องจำนวนหลาย เนาะขายส่งอันนี้แม่น กุ้ยช่ายเนาะ
ยาโนเกญี่ปุ่นจ้าอร่อยไหมจ้า ปูมาแล้ว
ก่อนได้ครับด้านในก่อนได้จ้า
เจ้าจะยกกล้องขึ้นเพราะว่า ก็สิบ่ได้บรรยายเพราะมันบ่มีไมค์เนาะ อืม นี่
พี่ก็เมื่อวานผมกล่องไม่รู้ว่ามันเสียงหรือเปล่าไปเอาหูฟังมาพูดอยู่นอกรู้ว่า จอดรถข้างนอกเลยเมื่อวานตอน
อะไรจ๊ะ เจลแอลกอฮอล์มีจ้ะ
เท่าไหร่จ๊ะ
หาอะไรถามได้ครับ หาอะไรถามได้จ้า เจลแอลกอฮอล์มีทุกขวดมีที่แวะก่อนได้ครับ
แปดร้อยนะ
เนาะทำสมเบิ่งไปเขาเจ้าก็สิหาทางออกแล้วบัดนี้นะ บ่ไหว ซอกหิวข้าวแด่ซอกกิน เนาะ อาหารว่างแล้วท่านไปจะบ่กินอาหารหนัก เพราะว่าเขาย่าง ซอดหนทางใหญ่แล้วบัดนี้นะ เนาะ เด้อนี่ซอดหนทางใหญ่เขาเอิ้นหนทางนี้ถนนนี่อย่างถนนเสือป่าเด้อถนนเสือป่าลงไป อันคันไปหน้านี่ไป อันหาถนนคันไปหน้าไปหาถนนนั่น อันนั้น เจริญกรุงเนาะคันลงไปเนาะคันกลับไปทางหลังข้าพเจ้านี่จะไปหา อันท่าเรือราชวงศ์เนาะ นี่ หาเบิ่งไปเด้อหาซุ่มเด้อเบิ่งไปเด้อเบิ่งไปเด้อ นี่แหละถนน สี่แยกนี่แม่นถนนเยาวราชเด้อท่านผู้ชมเด้อ ถนนเยาวราช อันนั้นเป็นซันไซน่าโฮเทลเขาเจ้าพักอยู่นี่แหละ เนาะพักอยู่โรงแรมตัวนี้นี่แหละ โรงแรมที่เขาเจ้าพักอยู่เนาะ ในมื้อนี้เนาะ ไปหลายบ่อนไปหลายที่กับพักหลายบ่อนไปเยาวราชนี่มันก็เปลี่ยนบนพักอยู่เรื่อยๆเนาะ นี่ ไปทางหน้าพูดเลยจะไปหา หาถนนเจริญกรุงเด้อ ทางหน้าคันทานี่เลี้ยว มาซ้ายมือนี่จะไปหาเด็กราชวงศ์บ่แยกราชวงศ์ ไปลงไปหาท่าเรือราชวงศ์ เด้อท่านผู้ชมเด้อ จอดไฟแดงเนาะ นี่ อันนี้แม่นถนนเยาวราชนี่แหละ ข้างหน้านี่แหละแม่นไชนาทาวน์เยาวราชเด้อข้างหน้านี่นะ นี่ ไชนาทาวน์เยาวราชนี่นะ เนาะ นะเขาเจ้ายางซักไปนี่ซักไปหา อันนั้นไชนาทาวน์เยาวราช เนาะ เขาที่ว่าสำเพ็งกับ อันไชนาทาวน์เยาวราชมันต่อกันเลยต่อเนื่องกันเลยเนาะ นี่ล่ะไชนาทาวน์เยาวราชท่านผู้ชม ตอน ตอนนี้ตอนเวลาเที่ยงเด้อเที่ยงเที่ยงวันนี่คนยังบ่หลายถือว่าได้ว่ารถนี่พุ่งข้ามพุ่งข้ามพอสมควร เนาะ นี่นะ ยามมื้อแลงนี่แห่งรถติดรถเต็มเนาะ อาหารการกินนี่บ่อึดเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่เด้อ พระเจ้าก็ อ่านบ่ออกเนาะ
ขาตัวว่างนะครับนั่งได้นะครับเส้นใหญ่เส้นหมี่แกหมี่เย็นตาโฟต้มยำ
อ่าเส้นมีน้ำใส
ครับผมนั่งเลยครับโต๊ะหลังเลยครับ จะเอาตรงนี้
ตัวนี้ได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
<laughs> เด้อนี่ห้านห้านเพิ่นเลยนี่นะ เอามานั่งกินเออคือเราอยากกินข้าวราดหน้ากับผมนี้ก็กิน เฟอทะเลอันเฟอพวกนี้ถือว่า รสชาติใช้ได้เนาะ เอาเอาเจ้าก็สิได้ขอยุติคลิปไว้เท่านี้เนาะมันยาวสมควร เอา อวยชัยให้พรให้ ทุกทุกท่านท่านผู้ชมจงมีสุขภาพแข็งแรง เนาะ แล้วก็ แล้วก็ เนาะเฮงๆรวยๆทุกคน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 เด้อ